มีอยู่เพียง2ทางครับ เพื่อที่จะใช้ยกระดับชีวิตและความเป็นอยู่ของเรา ยกเว้นกรณีต่อไปนี้นะครับ เกษียณงาน ตกงาน ร่ำรวย หรือพึ่งพาตนเองได้ หรือไร้ความสามารถทางกายนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วนะครับ เป็นไปได้ว่า คุณกำลังออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพ ท่านกำลังแลกเวลากับเงิน ผมอยากเพื่อนๆลองพิจารณาสิ่งต่อไปนี้ดูนะครับ อาชีพที่ท่านกำลังทำอยู่ มันเป็นแหล่งรายได้ของท่านใช่ไหมครับ และมันได้ให้วิถีชีวิตหนึ่งแก่ท่านด้วย มันทำให้ท่านนะครับ ได้มีเงินไว้ใช้สอยซื้อสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของท่านเอง มันมีการทำงานอยู่แค่2ประเภทครับเพื่อนๆ ถ้าท่านไม่ได้เป็นผู้ประกอบการ ซึ่งจะจัดเตรียมสินค้าและบริการไว้เพื่อพร้อมจำหน่าย ท่านก็กำลังทำงานให้กับผู้ประกอบการคนหนึ่ง ถ้าท่านไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ท่านก็กำลังเป็นลูกจ้าง คำถามคือถ้าวันนี้ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ ท่านจะเพิ่มกำไรประจำปีอย่างไรครับ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากใช่ไหมครับ คำตอบคือ เพิ่มเงินลงทุนให้มากขึ้น เพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้น เพิ่มสินค้า เพิ่มสถานที่ เพิ่มคน เพิ่มกฎระเบียบยุ้มหยิม มันเป็นงานที่ยุ่งยากวุ่นวาย แล้วถ้าท่านกำลังทำงานให้คนอื่นล่ะครับ ท่านจะสามารถเพิ่มรายได้ประจำปีอย่างไร คำตอบของคำถามนี้ง่ายมากๆครับ คือท่านไม่สามารถเพิ่มได้ เจ้านายของท่านครับ เป็นคนที่ควบคุมรายได้ของท่าน ผมพูดถูกไหมฮะ จงอย่าหลบความจริงข้อนี้ ท่านกำลังแลกชั่วโมงในการทำงาน แต่ละชั่วโมงของชีวิตท่าน ไปเป็นเงินแค่พอประมาณ แค่พอประทังชีวิต ท่านไม่ได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่าสำหรับท่านจริง ๆ และที่สำคัญ เวลาในชีวิตของท่านมันก็ไม่ใช่ของท่านด้วย ท่านกำลังรู้สึกเครียดครับ และก็กังวลเกี่ยวกับความมั่นคงและในอาชีพการงานที่ท่านทำอยู่จริงไหมครับ ท่านลองพิจารณาสิ่งต่อไปนี้ดูนะครับ คนในโลกส่วนใหญ่ คนที่บรรลุเป้าหมายคือมีอิสรภาพทางการเงิน มีเพียงแค่ 5% เท่านั้น นั่นหมายถึงคนอีก 95% บนโลกใบนี้ครับ ยังไม่มีอิสรภาพทางด้านการเงิน มันมีสถิติที่บอกว่าการเป็นผู้ประกอบการดีที่สุดครับ แต่ธุรกิจประเภทใดที่จะรับประกันอิสรภาพทางการเงินของท่านได้ล่ะ ท่านต้องการธุรกิจสักธุรกิจที่เรียบง่ายครับ ไม่ซับซ้อน ค่าใช้จ่ายต่ำ ปลอดความเสี่ยง และง่ายต่อการเรียนรู้ ที่สำคัญมันไม่กินเวลาในชีวิตของท่านมากนัก และการผลิตผลกำไรมันต้องไม่ใช้เวลานานมากเกินไป และท่านจะได้พบกับโอกาสธุรกิจแบบนี้ได้จากที่ไหน จากธุรกิจเครือข่ายครับ ธุรกิจนี้ครับ เขาเข้ามาเพื่อปรับระดับการแข่งขันของคนในโลกนี้ให้เสมอภาคกัน และเท่าเทียมกันอย่างสมบูรณ์ อย่างที่ผมได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วครับ เป็นไปได้ไหมว่านี่คืออาชีพสมบูรณ์แบบ ลองไปฟังกันดูนะครับ และเพื่อนๆจะเข้าใจว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่เท่าเทียมยังไง